คินดี้แคนดี้
ลุยไปเลย เมื่อกี้ชนะห้าสามใช่ปะ รอบแรก
รอบนี้แพ้ห้าศูนย์
กันยากคนน้อยอ่ะ
เอาให้อยู่ก็พอแล้ว
เหมือนเดิมนะไอ
กูถึงก็เฮียเล่น
ที่คุยไว้ตอนแรกเลยอยู่ไหนตอนไหน
เก่งไม่เก่งอะยกหัวเข่าพลาดแล้วไอ้ ไอ้เหี้ย
เพื่อนเปลี่ยนแต่ภารกิจ
All right, let's move out.
ไอ้มอสอยู่ในอยู่ตรงเคาน์เตอร์เลย
คุณวิ่งอะไรอ่ะทำไมวิ่งอ้อมกันอะไอ้เรา
<laughs> เฮ้ย
ไวไว
โอ้ยเหี้ยสะดุ้งเลย
ดุ้งเพราะเสียงมึงนี่แหละไอ้สัส
ยกหน่อยยกหน่อย
Bomb has been planted.
โอ้ย
เฮ้ยเคาน์เตอร์ โอ้ยชักคู่มาดิหน้าเอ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 
ใช่เหรอ
เมื่อกี้กูเห็นกระโดดอยู่อะ เห็นป่ะ
โอ้จริงด้วย
เห็นป่ะ เดี๋ยวมึงไปดูในคลิปเดี๋ยวมึงไปดูในคลิปกูเห็นมันกระโดดอยู่
มาพูดเห็นป้าอะไรสะดุ้งเลย
ก็กูบอกแล้วว่าเห็นอยู่เมื่อกี้หน้าเอ
ไม่ไม่
เห็นมันวิ่งเห็นมันวิ่งชักคู่ออกมาเดินออกมาหน้าเออะ
เดี๋ยวไปมอสเดี๋ยว เข้าไปในเอมอสดูทางให้
ผมไม่ได้ยินเสียงเลยผมเปิดเพลง
ตรงเคาน์เตอร์อ่ะ
ปิดเลยปิด ยาวมาเหรอยาวมาเฮ้ยยาวหนึ่ง
เฮ้ยเอเงียบเอเงียบ
มาบี
ยาวเคลียร์
บีนะบีนะไอ้มอสดูเอคนเดียวนะ
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดเต็มเลย
ยังไปแค่หรอก
อุ้ยดันขึ้นบีแล้ว
ไอ้มอสยกมาก็ได้มอสยกมามอส
โอ้
ที่วางที่วาง หมด
ไอ้มอสเออ
อยู่ในบีอยู่ในบี
ที่วางตัวท้าย ที่วางตัวท้าย
โลไปมอส
เฮ้ยมันอยู่บี
มอสช่วย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เยี่ยมมอส
สวย แม่งเก็บแล้วนี่หว่า
ไอ้มอสโหดว่ะกูชอบชอบ
เอาไปหนึ่งร้อย
เดี๋ยวมัดเรา
ไอ้นี้ดูไม่ยากนะเวลาดันไหน
ไอเติ้ลถ้ามันวิ่งมา
ไอ้หลังเอมา
หลังเอีย
เอมานะเอมานะเข้าเอเข้าเอเยอะ
เอเลยไปเอเลย
โอ้โหไอ้มอส
เออ
เอเอ
โอ้โห
เออ
เอเอ เอาอีที่มอสเอามา เฮ้ยเจ็บหลังเอหลังเอยกมาเอหลังเอตัวท้ายรอบเลย
โอ้โห ผมนี่ไม่ได้ยิงสักตัว
เอ้มอสทำสวยวะ
มอสโหดครับเด็กใหม่วะใช้ได้
Okay, let's go.
อ๋อ เป็นหัวแคนที่ใจดีอะแบ่งปันลูกแคน
เปล่ากูยิงไม่ได้ต่างหาก
เอมาบอกนะ เอเงียบไปแล้วมั้งเนี่ยลองบี
ช้ามั้งครับช้า
ช้าแน่เลยเกินช้า
เฮ้ยได้ยิน อ๋อไอไอวิ่ง
เสียงผมบอก
เฮียไอวิ่งใช่ไหม
เสียงผมเสียงผม
เฮ้ยระเบิดมาว่ะหน้า L เฮ้ย
ผมแยกไม่ได้อ๋อออกมาแล้ว
มันจะเข้าแล้วป่ะ
มันมันอยู่หน้า A อ่ะเอ้ยมันอยู่หน้า L อ่ะแสดงว่า
ปาระเบิด L
เฮ้ยแวบแวบ มาแล้ว L L L หนึ่ง L หนึ่ง L หนึ่งนะ L หนึ่ง
ดูเอนะมอส เสียงมันโยกเอวะ
ไม่แน่ใจมันมันลูกเล่นไง
โอ้ยมาบีว่ะยาวตัวนึง
บีใช่ไหมมอสดูเอไว้ก่อนนะ
เอไว้ก่อน
บอกให้โยกอย่าโยกมา
เฮ้ย
เฮ้ยมันฉลบหายไปแล้วเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยโดนเหรอเอ้ยกลางเข้ากลางเข้าขึ้นเข้าเอไปแล้วเข้า
เอเอมาเปล่าเฮ้ยเอกลางเข้าไปแล้ว
A ไปแล้ว
หน้าเอ ที่วางที่วาง
Bomb has been planted.
เอ้าเอ้าอะไรวะ ทางไหนเอ
กูละกูกูละ
กลาง
ไปคุมไปคุม กลางสองกลางสอง
เอ้ากลางตัว ไอ้ไปข้าม
เฮ้ย
เออ
กูไปกูไป สวยเลย
Bomb defused.
<laughs> มอสโหดว่ะ
ไม่พอได้สกอร์เสมอแล้วเนี่ย
Mission success.
สกอร์รวมเสมอแล้วมั้ง
เสมอละ
Okay, let's go.
เนี่ยจากวินที่สามเนี่ยมันจะไม่ให้เราตีสักวินคอยดู
ได้วินก็ชนะแล้ว เฮ้ยบีป่ะเอเงียบอีกแล้ว
เฮ้ยบีมา
เดี๋ยวไปใช่ละ
เฮ้ยบีมา
ไอ้มอสมอสดูบีไว้ไอ้ดูเอไว้
ดีว่ะ ให้
มอสยกมามอสมอส เดี๋ยวค่ะ รอขอรอไม่มีละเรื่องมา
เคลียร์แล้วเหรอไอเคลียร์แล้วเหรอเมื่อกี้
ตายละตายละเห็นตัวเดียว
อยู่ยาวตัว
กลางกลาง ยกมาเอดิ เอหน่อยยกเอหน่อย
ดันกลางไว้ไอ
อยู่ที่วางแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชื่อมตัว
เข้าที่วางที่วางที่วางเอตัวท้าย
Headshot.
เอ ตัวท้ายเอตัวท้าย
Bomb has been planted.
ที่วาง สวย
Bomb defused.
เชดโด
Mission success.
ยิงหน่อยดิ
Okay, let's go.
แอดล็อกเราไม่ยิง
แบ่งปันให้น้องๆเขายิงกันไง ไม่อยากรอไงรอมาเยอะแล้ว ไอ้อย่าว่าไป
ผมว่า A ว่ะ L ไม่มีวิ่งเลย
เอ๋
A ป่ะวะ
เฮ้ย บีมาบีมาบีมา
ยาวยาวแป๊บแป๊บ A มาบอกนะมอส
บีมาบีมา สองดิ
A มีใบมอส
กลางกลางกลาง
กลาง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 ห้องไม้ขึ้นแล้ว
ตายแล้ว
ห้องไม้ขึ้นห้องไม้ขึ้น ห้องไม้ตาย
เฮ้ย
เฮ้ย L มาสอง
โอ้โหเจ็บเจ็บตัวนี้เจ็บ เติ้ลเคลียร์ยังห้องไม้
เฮ้ยหลังโดดตามมาเติ้ล
เติ้ลเติ้ลเติ้ล
สวย
เฮียเติ้ล
มารวมก็ได้นะรวมก็ได้นะรวม B ก็ได้ไอ้มอสมา B มา
ปาระเบิดแก๊ส
วาง A เลย
Bomb has been planted.
เอ
A A A
วางเอวางเอ
เราเข้าพร้อมกันดิ
นั่นไง เฮ้ยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไอ้เติ้ลรอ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 เติ้ลก่อนรอเติ้ลก่อน
เดี๋ยวเพิ่นอยู่ไกล รอแป๊บรอเติ้ลมาแป๊บ เอาเลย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  เติ้ลเข้า สวย
โอ้โห ให้มันได้อย่างนี้สิ
ยับ
ทีมเต็งให้มันได้แบบนี้สิ
Bomb defused. Win.
ทีมเต็งให้มันได้แบบนี้ รักวิวเหรอ เอาสลับก่อนมามา
อย่างอื่นบ้างไหมแปลกๆมิดทาวไหม โหสี่คนน้อยไปแย่
เขาเขาบอกว่าเขาไม่ยอม
มาตอนไหน ตอนไหน
ด่านเดิมก็ได้
สลับไปแล้วไม่เหรอเล่นไปแล้ว ผมอยากเล่นมิดทาวแต่คนน้อยมันโยกยาก
อืม
แต่นี้ไหม
เออได้ได้
ไหวปะ